เอาละครับกลับมาลุยกันต่อนะครับผม อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม บ่อลูกรังมหาโหดครับ จตุรพัฒน์พิมาน101ตอนนี้รถไถนะครับที่มาบรรทุกฟืน อยู่ในบ่อลูกรังแห่งนี้นะครับ พอดี นี่ครับคันนี้แหละ ที่ติดอยู่ ได้เทดินทิ้งครับ แล้วก็ดินขึ้นจนได้ ในคลิปที่แล้ว รถไถก็จะบรรทุกไม้ออกไปนะครับก็เลย เกตดินให้ซะหน่อยขอบคุณมากครับ เล็กพริกขี้หนูรถไถ ถอยยาวไปแล้ว หลังจากคลิปที่แล้วครับ เติมน้ำมันนะครับรถแบคโฮน้ำมันหมด เติมน้ำมันเสร็จสับเรียบร้อยครับลุยกันต่อ ออกไปแล้วหนึ่ง นี่คันที่3 4 5 6เจ้ายอดอัศวินอยู่ด้านหลัง นะครับวันนี้6 คัน สุดยอดมากเลยครับ มาแล้ว ไอ้เสียง เราซื้อไว้ยังเนี่ย ฮะ ตูมตามเหรอ เสียตูมตามครับมาแล้ว ต่อไปเป็นคิวของไอเซียงครับ ถูกตามไปนู่นแล้วโอ้โห โอ้โห ควันกระโมงเลยครับ <laughs> โอ้ควันกระโมง ไปไปถอยยาว ถอยยาวไป <laughs> ควันกระโมง <laughs>
เรื่องเราซอยใจยัง
ฮะ
มันเราซอยหายใจไปยัง
ออกท่อหายใจ
เออ
เอาคาราบาวไปไหนเนี่ย
เอาให้ค่ารถไถ
โอ้สุดยอดสุดยอดนี่ เสียนุ รถไถมีน้ำใจต่อเราเราก็มีน้ำใจต่อเขานะครับ
ปะ ปะ แน่นอนนะ ผมจะรอดอีกแล้ว
<laughs>
เออแม่มันสูงเกียรติต้องกลางออกเลยเพื่อน
ป๋าบอกคาราบาวขวดเดียวจะเอาอะไรมากมาย
ดีเป็นระยะสั้นเนาะ มันเปื่อยกลับอ่ะ
อืม
ไรเบา
ไม่ธรรมดาครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
แจ๋วบอกง่ายเลย
<laughs>
ร้านคาราบาว
นี่ให้คาราบาวขวดเดียวนี่ ได้คุ้มเลย นะครับขอบคุณมากๆที่แกละมั้งแม่นวะ
สงสัย มาในที่เพื่อน
เพราะว่าฟืนแกเนาะ
ซื้อหัวปั๊มไม่มีเงินไปซื้อหัวปั๊มไม่1,000 กว่าบาท มันปั๊มเร็ว เพราะว่าตอนนี้มันก็ใส่ได้ เพราะว่าอยากปั๊มเร็วหรอวะ
ไอเสียงไปแล้วไอเสียงไปแล้วโอ้โอ้โอ้
จะหาสัก4 คัน 5 คันเนี่ยพอดีเนาะ บริษัทโอ้
เสียแมนมาแล้วไปสบายเลยครับ
ใส่เหมิดใส่เหมิด เหมือนแล้วต้นไม้อ่ะ แต่ว่า12 13เที่ยว
เสียแมนออกมาแล้วเสียแมน ฮีโน่เมกา500นะครับ ไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นคิวเสียนุนะครับส่วนยอดอัศวินของเรานี่คันสุดท้ายเลย เสียแมนสบายๆครับ ต่อไปเสียนุจะลั่นเด้อ ออกมาแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ลั่นแล้วลั่นแล้วลั่นแล้ว ลั่นแล้วเสียหนูลั่นแล้วครับ โอ้ ควันขโมงเลยครับ โอ้โห ควันขโมงโฉงเฉง ต่อไปเป็นคิวเราแล้วใส่ลูกลังก่อน เต็มแล้วครับปล่อยตัวครับ โอ้ดับ ออกตัวดับแล้วโอ้โห โอนเอ็นโอนเอ็นโอนเอ็นโอ้โห เมื่อกี้เสียโน่ควันขโมง เห็นท่าไม่ดีแล้วเห็นท่าว่าเราจะไม่รอด เพราะฉะนั้น เราเปลี่ยนเส้นทางครับ เปลี่ยนเส้นทาง <laughs> ไม่ได้กินคอยดอกเด้อเส้นทางโหดๆเนี่ย ผมมีเส้นทางลัด นี่เส้นทางนี้แหละเขาเกตติดไว้ให้แล้ว ทางโหดๆเรื่องอะไรจะไป สบายครับ ปลอดภัยหายห่วง บ่อลูกรังซิ่ง วิ่งระเบิดความมัน จัดหนักจัดเต็ม แล้วเจอกันใหม่ครับผมสั้นๆครับ ตี๋เล็กสายมันครับ สวัสดีครับ